ป่าตรงเนี้ยธรรมดาเป็นที่อุดมสมบูรณ์ของคนในหมู่บ้านนี่ ไม่อดไม่อยากลงไปเป็นได้กินเยอะแยะ พอมามาเรือดุนเข้ามาเป็นสิบสิบลำอ่ะ พอเย็นก็เข้ามาจอดรอกันแล้ว เข้ามาเยอะแล้วมาก็มาดุนได้ก็ปลาเล็กๆปูเล็กๆก็ทิ้งเป็นตีเข่งห้าเข่งคืนคืนน่ะ ตัวไหนใหญ่ขายได้เขาก็เอาไปตัวไหนเล็กเขาก็ทิ้งของ เป็นกองกองเลยอ่ะ เข้าเข้าทนไม่ไหว ก็เลยต้องไปตัดไม้มา ตัดไม้มา มาประกาศตัดไม้มาปัก รอบคลองนี่เลยตักเต็มคลองเนี่ย
ที่แรกที่เราทำคือป้องกันเรือดุนอย่างที่ว่าเราไม้ไปปากไม้มาหักเรือดุนก็มาอีกเราจึงคิดเอายางรถยนต์เก่าๆเนี่ยมาผูกมันเป็นลูกเต๋าแบบเนี้ย แล้วก็ไปวางไว้ประมาณ สองพัน ชุด ลงไว้ในคลองเนี่ย สัตว์น้ำก็ชอบแต่ว่าถามว่าอย่างเงี้ยดีไหมดีเพราะว่ามันมีซอกเล็กซอกน้อยเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยก็เข้าไปอาศัยอยู่ปลาใหญ่มันก็ไป ถือว่าเป็นวัฏจักรของมันเราก็ไป หากินน้ำ ตรงนี้ได้ ไม่ต้องออกไปไกล นะครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยคงทนอยู่ได้แค่ไม่ประมาณปีนึง เราก็ต้องคอยซ่อมแซม บ้านปลาธนาคารปูนะเกิดจากกระบวนการการต่อสู้ของคนในชุมชนเออตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นเกิดจากปัญหาเรื่องวิกฤต ด้านเศรษฐกิจเนาะ คือมันมีคนเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวมาบุกรุกทำลายในเรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำแล้วเนี่ยในชุมชนเราก็จึงมีการต่อสู้ต่อต้านกันทุกๆรูปแบบทั้งขอร้องข่มขู่บังคับจับกุมเดินขบวนสู้กันมาอย่างหนัก แต่มันก็ ไม่ได้ผลมาได้ผลในตรงความรักความสามัคคีของคนในชุมชนเราอะ
เอาเอาปูมาส่งแล้ว ได้น้ำแล้วไม่ค่อยอาบน้ำแล้ว
หมัดมาป่ะนะ
เป็นมากแล้ว
เดี๋ยวปล่อยเลยเนาะ
อืม
อ่าไป เราจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ว่าจะเข้ามาเป็นแนวร่วมเขาอะก็ทำไว้เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหลังค่ะ ได้สืบทอดกันต่อไปค่ะ เพิ่มรายได้ อาชีพอีกหนึ่งอาชีพอ่ะอาจจะเป็นอาชีพรองหรือเป็นอาชีพหลักของบางครอบครัวก็คือ ชาวประมงน้ำตื้น
เรามีการประเมิน เฉพาะปูม้าอย่างเดียวเนี่ยสามล้านแค่ช่วงปีใหม่ถึงสงกรานต์เนี่ยมันก็ถึงทำให้เกิดพลังคือคิดจะทำอะไรมันก็ง่าย